ผมก็จะขอสรุปยอด สร้างบ้านใหม่ให้กับพลายงามให้ทุกคนทุกท่านได้ รับฟังกันนะครับว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ยอดทั้งหมดที่เรา ได้ ไลฟ์สดนะครับ จำหน่ายเสื้อ และให้บูชาวัตถุมงคลนะครับ เป็น ตะกรุดเป็นแหวนเป็น หลายๆอย่างนะครับผม ตอนนี้ยอดสะสมคะแนนได้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ
70,000 คะแนนค่ะ 70,000 คะแนน
70,000 คะแนนหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายออกเนาะ
จ้ะ
ครับ ตอนนี้เรามียอดสะสมคะแนนทั้งหมดนะครับ
มันพูดว่าไม่
70,000 คะแนนนะครับผม
ถ้านักบันก็ลอง
ซึ่งตอนนี้ก็มาดำเนินการ
ว่าน้อยเนาะ
ซื้อเสานะครับผม
โอ้ย
ไปที่บ้านก่อนนะครับ ซื้อเสาเจอเสาแล้วนะครับ แต่ว่า
ว่า
เหล็กแพงมากเลยนะครับเหล็กแพงมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ตอนนี้ พวกเรากำลังจะมุ่งหน้านะครับ ไปซื้อ เหล็กนะครับผม เหล็ก เสา โรงช้างนะครับผมตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านด่านแล้วนะฮะ ก็มากัน4 คนนะครับ ก็มีคุณปู่นะครับ แม่บ้านของเราก็มา โชเฟอร์ลุงเนนก็มาครับวันนี้ ครับผม พอดี ว่าจะขับมาเองนะฮะแต่ว่า ทำใบขับขี่หายนะครับ หากันประมาณ3 ชั่วโมงกว่าไม่เจอนะครับ ก็เลยใช้บริการโรงเรียนนะครับผม ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ คาดว่าคงจะถึง เร็วๆนี้นะครับผมคงอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผม ครับมุ่งหน้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับผม เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เตี่ยทำไร่นะครับผม ค้าเหล็ก เหล็กใหม่เหล็กเก่าอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูเสานะครับ เสาโรงช้างพลายงามนะครับผม แต่ว่าที่สุรินทร์ไม่มีนะครับ เสาใหญ่ มีอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ เหล็กเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับเสาหน้าเป็ดไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ เท่าแก่เขาบอกว่า น่าจะมีนะครับแต่อาจจะเป็นเหล็กเก่านะฮะต้องเข้าไปดูก่อน พลายงามจะได้บ้านหลังใหม่แล้วนะครับผม ตอนนี้ พลายงามจะได้บ้านหลังใหม่แล้วขอบคุณ FC นะครับพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับผม ช่วยอุดหนุนเสื้อ บูชาตะกรุดนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับผม ที่ร่วมบุญมานะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับผม ร่วมบุญ ช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพลายงามขออานิสงส์ผลบุญนะครับ หนุนนำค้ำชูให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ
นิมิตเป็นไงเลย
ครับผม วันนี้ เราก็มาเจอเสา ต้นใหญ่นะครับที่เราต้องการแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นเหล็กเก่านะครับแต่ว่ามีความ แข็งแรงคงทนมากครับผม
7 เมตรว่าเท่านี้
ไปสัมผัสดูแล้วครับหนามากนะครับผม
8 เมตรสมี
ผมก็จะขอสรุปยอด สร้างบ้านใหม่ให้กับพลายงามให้ทุกคนทุกท่านได้
7 เมตรไป
รับฟังกันนะครับว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม
2
ยอดทั้งหมดที่เรา ได้ ไลฟ์สดนะครับ จำหน่ายเสื้อ
7 เมตรนี่เนี่ย
และให้บูชาวัตถุมงคลนะครับเป็น
ไปประมาณ7ได้เนี่ย
ตะกรุดเป็นแหวนเป็น
ต้องปักวัดเนาะ
หลายๆอย่างนะครับผม ตอนนี้ยอดสะสมคะแนนได้ทั้งหมด
เรื่องอะไรเอ่
70,000 คะแนนค่ะ
เท่าไหร่ครับ
70,000 คะแนน
70,000 คะแนนหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายออกเนาะ
จ้ะ
ครับ ตอนนี้เรามียอดสะสมคะแนนทั้งหมดนะครับ
มันพูดว่าไม่
70,000 คะแนนนะครับผม
ถ้านักก็บังก็บัง
ซึ่งตอนนี้ก็มาดำเนินการ
ว่าน้อยเนาะ
ซื้อเสานะครับผม
ตาโดนนี่นะน้ำตา
โอ้ย
ไปที่บ้านก่อนนะครับซื้อเสาเจอเสาแล้วนะครับแต่ว่า
ว่า
เหล็กแพงมากเลยนะครับเหล็กแพงมากเลย
เปิดใบมัน
ไม่รู้ขึ้นเพราะอะไรครับเหล็กแพงมาก เดี๋ยวถามเท่าแก่ดูก่อนนะครับว่ามันจะ หมดไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
พัดพันไปเนาะ
คะแนนที่เราสะสมไว้นะครับ หลังจากที่ไลฟ์สดไปรอบแรกนะครับผม เราเหลือคะแนนอยู่ 70,000 คะแนนนะครับ หักค่าใช้จ่ายออกทั้งหมดนะครับ ค่า ซื้อเสื้ออะไรนะครับผมหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ มา แจ้งนะครับแจ้งยอด สร้างโรงช้างนะครับ บ้านใหม่ให้พลายงาม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนที่ช่วยอุดหนุนเสื้อนะครับ บูชาวัตถุมงคล แล้วก็มี FC หลายๆท่านนะครับที่ช่วยสร้างมานะครับผมช่วยส่งคะแนนสร้าง โรงช้างแต่ไม่รับเสื้อไม่รับวัตถุมงคลนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ก็ยัง ขาดคะแนนเยอะนะครับ บ้านหลังใหม่ให้พลายงามนะครับก็ตั้งงบประมาณไว้ประมาณ 130,000นะครับผม ตอนนี้ คะแนน 70,000 คะแนนเราก็ มาดำเนินการซื้อเหล็กไว้ก่อนนะครับผม ผมก็ จะขอแจ้ง FC นะครับ ว่าจะไลฟ์สดนะครับผม ให้บูชาวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็ จำหน่ายเสื้อนะครับผม ในวันเสาร์อาทิตย์นี้อีกนะครับผมก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็อาจจะมีขายผลไม้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ตามความเหมาะสมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามา อุดหนุนกันด้วยนะครับผม ช่วยสร้างบ้านให้พลายงามนะครับอานิสงส์ผลบุญนะครับ สะพานบุญคชสารช้างใหญ่นะครับผม ร่วมกันสร้างนะครับ จะได้เป็น ร่มเงาร่มเย็นนะครับ ให้ช้างใหญ่อานิสงส์ผลบุญทุกท่านก็จะได้รับบุญรับกุศลนะครับเป็นร่มเงาให้แก่ชีวิตนะครับผม เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ขอให้ได้ ตามสิ่งที่ต้องการได้โชคใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวเราต้องขอตัวเดินไปดูข้างในก่อนนะครับผม ครับ อันนี้คือบริษัทเตี่ยทำไร่นะครับ รับซื้อของเก่า แล้วก็มีเหล็กใหม่ด้วยนะครับ มีของเก่าเยอะเลยครับเหล็กเก่าๆเยอะมากครับผม เราก็ต้องเลือกดูนะครับว่า อันไหนที่ใช้ได้นะครับผม โรงช้างก็ต้องอยากได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเป็นช้างพลายนะครับ เกิดเวลาตกมันอะไรมาอย่างนี้ต้องเซฟป้องกันอันตรายนะครับต้อง ทำให้มาตรฐานนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอ้เข้าไปกันแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าเสาหน้าเป็ด จะหนักกี่กิโลนะครับ เพราะว่า ทางบริษัทเขาขายให้กิโลละ22 บาทนะครับผม จะตกไปเสาละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะได้กันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเสานี้มาตรฐานมากเลยนะครับ ชอบมากครับเสานี้ครับสวยครับได้ช่วงได้ ปริมาณด้วยครับผม ความหนาของเสานี้โอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ลุ้นครับว่าจะได้กันหรือเปล่าครับ
มาดูกิโลใกล้ๆ
หนามากครับผม
ไม่ว่าให้ถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายวิดีโอไหนคร่าวๆนะคร่าวๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่ทุกเส้น
เนี่ยครับ คร่าวๆครับผมคร่าวๆดูก่อนนะครับว่า กี่กิโลนะครับ
เดี๋ยวนะยกไปแล้วยกใหม่ก่อน300 กิโล
300
เดี๋ยวนะ
เกือบ400
338
300
เกือบ 340เกือบ340
300
340
โอ้
คร่าวๆ
338นะครับผม338โลก็ตกไปประมาณเสาละ 6,000 กว่า
กิโล20ก็6,000 กว่าแล้ว338คูณ20เนาะ 6,700
6,700โอ้โห
นี่มันหนา
หนาเหล็กหนามากครับแต่ว่าเหล็กสวยมากครับผมเพราะว่ามันหนาครับผูกช้างตกมันนี่สบายเลยครับผม แต่ว่ายาวมากเลยนะครับแต่ว่าเสานี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาสูงมากเลย
ตัดแต่งที่บ้านเลย
ว่าจะขอต่อเท่าแก่อยู่ <laughs> ที่แรกพนักงานบริษัทนะครับได้ยกเหล็ก ความยาวประมาณ9 เมตรเนาะ ไปชั่งทีนี้มันก็หนักมากนะครับผม338
388
38 338นะครับ มันหนักมากมันตกไปประมาณเกือบ
6,700
7,000 กว่า
ใช่ปะ
มัน7,000
อันนี้เราเลยมาคัดเองนะครับผมก็เลยเอามันมีเสาที่ยาว6 เมตรพอดีนะครับเสาหนึ่ง แล้วก็6 เมตร 20แล้วก็6 เมตร 30 2อันนะครับเป็น4ต้นพอดีครับตกลงจะเอา4ต้นนี้เลยครับผม คาดว่าน้ำหนักก็คงจะเบาบางลงอีกนะครับ เนี่ย รถพ่อใหญ่ก็มาแล้วนะครับ เปิดหา ก็จะได้เอาขึ้นรถแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำหนักเสาสีต้นนี้ จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เท่าแก่บอกว่าให้ ลดให้เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าเหล็ก สีต้น บ้านใหม่พลายงามนี้จะตกไปเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับคะแนน 70,000 ที่เราสะสมไว้นะครับตอนนี้ ก็ร่วมสะพานบุญได้นะครับผมท่านใดที่อยากจะจองเป็น เจ้าภาพเสาลงช้างนะครับ คะแนน ที่ตั้งไว้ก็ ประมาณ 130,000นะครับผม 130,000นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้คะแนนที่สะสมไว้ ยอด 70,000 บาทนะครับ วันนี้ก็มา ดำเนินการเรื่องเสาแล้วนะครับท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมจอง เสาลงช้างให้กับพลายงามได้นะครับผม ก็ยังขาดอีกเยอะนะครับ ประมาณ 60,000 ได้นะครับผมก็ร่วมบุญกันได้นะครับอานิสงส์ผลบุญครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับวางแล้วครับ เสาเหล็กวางลงแล้วครับผม วางลงแล้ววางลงแล้ว เสาต้นแรกนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม ไปแล้วครับ เสาลงช้างพลายงาม ขอบคุณ FC นะครับแฟนพันธ์แท้นะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยสร้างบ้านให้พลายงามนะครับผม เสาสวยงามมากครับผมหนามากเลยครับ เหลือเสาที่4นะครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือเสาที่4นะครับก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับผม โอ้เสา บ้านใหม่พลายงามนี้สุดยอดเลยครับผม ถูกใจมากครับ ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ สวยงามครับผม ไปแล้วครับเสาที่4ก็จะได้ถอยรถออกจากนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ขับรถบรรทุกพ่อใหญ่นะครับ ไปชั่งน้ำหนักครับผมมาลุ้นกันว่า เสาสี่ต้นนี้จะหนักเท่าไหร่ครับ รวมเป็นราคาเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม เสาโรงช้างนะครับสี่ต้นนะครับผม ตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ จะตกไป กี่หมื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผม ไปแล้ว เตรียมเข้าชั่งแล้วครับ อ้าว ขึ้นชั่งน้ำหนักแล้วครับผมตอนนี้ ขึ้นชั่งน้ำหนักแล้ว โอ้นี่อะไรนี่ เหล็กอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ ไปแล้วครับ ตอนนี้แม่บ้านของเรากำลังจะ โอนเงินนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเราก็ได้เสา ซึ่งมีความหนามากครับผมตามต้องการถูกใจมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านกล่าวกับท่านผู้ชมพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ FC ที่รักทุกคนเลยครับผม
ค่ะก็ต้องขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ในการสร้างโรงช้างให้กับพลายงามนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
เท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดนะคะ
เสา
19,680 บาทค่ะ
ไม่ถึง 20,000 เหรอ
จะไม่ถึงค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยครับ อวยพรให้พ่อแม่แม่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่างกายสุขภาพ แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ